อ่ะคุณนายลุก บอกให้นั่งรอ นี่แหละ แป๊บเดียวค่ะ นอนเลย อมยาเปล่าให้กินยาก่อนอาหาร อมเปล่าอ้าปาก อ้าวลุกค่ะ ถามว่าจะกินข้าวผัด กุ้งหรือว่าจะกินข้าวต้มกุ้ง คุณนายเลือกที่จะกินข้าวผัดก็เลยไปทำให้บอกให้นั่งรอ เป็นไงคะ เนี่ยคนนั่งรอ ลุกสิคะ ข้าวผัดกุ้งค่ะ อ่ะ เปิด อ่ะ ร้อนร้อนกำลังร้อน อ้าว นี่มาแล้วค่ะ ควันขโมงมาเลย อ้าวมามีมะนาวด้วยนะจ๊ะ นั่งดีๆ นี่มีมะนาวนะคะ เดี๋ยวบีบให้เอาไหมอ้าวถามก่อนเราจะบีบให้ ร้อนๆค่ะ คลุกเลยค่ะ เดี๋ยวกุ้งมันตัวโต เดี๋ยวจัดให้นะคะเอาสองมือค่ะ นั่งกินดีๆ ตัดกุ้งก่อนจะได้ กินได้ อ่ะมาหอมมาเลย มะเขือเทศเอามา ร้อนๆค่ะ ถามดูว่าจะกินข้าวต้มหรือจะกิน ข้าวผัด ว่าตักกุ้งมาสองตัวทำไมมันเหลือตัวเดียว อ่ะกินก่อนเดี๋ยวไปเอากุ้งให้อีกตัวหนึ่ง กินเยอะๆไข่นะคะสองฟอง มองมะเขือเทศเป็นกุ้งซะแล้วเอาไปไหนละว่าหยิบมาสองตัวนะเนี่ย อ่ะกินไปก่อนกินไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไปเอากุ้งให้อีกตัวหนึ่งกินเยอะๆโปรตีน อ้ำ จะถามว่าอร่อยก็เดี๋ยวรอให้เคี้ยวก่อน เฮ้ย เข้าปากไปแล้วฟันขโมงเลยเห็นไหมกินข้าวมันต้องร้อนๆหน่อยไม่ใช่ว่า ข้าวเย็น มันจะนิ่มค่ะ มีมะเขือเทศ เราซอยมาเลยเป็นไง ข้าวผัดกุ้งแต่เช้าเลยอร่อยไหมคะ สายตาไม่น่าอร่อยเลยหันหน้ามางี้ดิ อร่อยไหมคะ อร่อยอร่อยกดไลค์ได้ไหมคำเดียวเนี่ย <laughs> หันหน้าเอาใส่หัวด้วยยังไงกดไลค์แล้วใส่หัวคืออะไร คงรำคาญรำคาญนะ <laughs> รำคาญจริงๆด้วย สงสัยจะพูดมากมั้งอ้ำ อ้ำอ้ำ กินไปฟังบ่นไปกันแล้วกัน เมื่อวานนี้ใครมาจำได้เปล่า จำได้ ต้องคุยตอนกินนี่แหละเพราะว่าเวลากินเสร็จแล้วคุณนายก็จะนอนยาวเลยไม่คุย เมื่อวานนี้ใครมา หมวยน่ะลูกสาวมา ลูกสาวสุดที่รักใช่ไหม ใช่ไหม เอ้ยมา เมื่อวานนี้มาเยี่ยมคุณแม่อาทิตย์เว้นอาทิตย์ค่ะ นางก็จะมาดูแลนี่แหละ ก็ส่งเงินมาเรื่อยๆเงินมีเงินเดือนนะคะเนี่ย ใช่ไหมโอเคแล้วลูกชายอ่ะ ไม่ ลูกชายเขาก็ส่งเงินมานะเขาไม่มาแต่เขาส่งใจมานะใช่ไหม ไม่รู้รู้สิบอกทุกเดือนนี่ อาปากอ้าม ไม่รู้ เอ้ยอ่ะ กินนะคะ อ่ะอ้าม เขาไม่มีเวลาเขาต้องไปดูสวนทุเรียนเขาคุณนาย รู้ไหมเดี๋ยวทุเรียนเขาจะได้เอาทุเรียนมาฝากเราอีกอยากกินทุเรียนไหมโอเคมา รอทุเรียนอ้าม อ้ามนะคะ แต่วันนี้หลานสาวมา หลานสาวชื่ออะไรรู้ไหม รู้ชื่ออะไร ต้อง ตามนี้เลย เอากินแล้วรู้หลานสาวตื่นแล้ว เอากินดิหรือจะต้องป้อน กินเลย เออ กินต่ออ่ะ